เดี๋ยวนี้คนปัญญาไม่มีอารมณ์ใจเลย ปัญญาอะไรก็ไม่รู้ปัญญาทางโลกทางสงสาร คิดเลื่อยเปื่อยไปทางโลกหาทางสิ้นสุดก็ไม่ได้ เนี่ยปัญญาทาง ทางธรรมะเนี่ย อบรมใจตัวเองไม่เป็น แต่อบรมทางธรรมะไม่เข้าใจอบรมทางโลกเก่ง พยายามทำใจปลอบใจตัวเองในทางโลกเนี่ยมันตามไม่ทันก็แล้วกันเก่งมาก อบรมใจเนี่ยว่าอบรมทางธรรมะในความหมายหนังสือเล่มนี้ แต่เราพยายามอบรมทางโลกเลยเก่ง คิดทางโลกทางสงสารเนี่ยเก่งมากทางธรรมไม่ยอมคิด ไม่ยอมพิจารณาไม่ยอมอบรมใจตัวเองให้เป็นไปตามธรรมะ การภาวนาจึงไม่ก้าวหน้าอะไร หลักสำคัญการอบรมใจเนี่ยเรื่องใหญ่ ถ้าใจเรารู้จักความเป็นจริงของธรรมะ แนวทางปฏิบัติแล้วเนี่ยมันปัญหาในการปฏิบัติไม่มี มันง่ายก้าวหน้าไปดีด้วย พอจะให้ชื่อว่าปัญญาอบรมใจ หมายถึงสอนใจนั่นเอง เมื่อเราทั้งหลายสอนลูกสอนหลานเรานั่นแหละ คำว่าสอนเป็นการอบรม เรียกว่าบอกกล่าวตักเตือน ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรต้องบอกต้องเตือนในทางโลก ใจเหมือนกันถ้าใจเราคิดเรื่องที่ไม่ดีหรือพอใจในสิ่งที่ไม่ดีก็เอาปัญญามาเตือน อันนี้ไม่ดีนะนั่นไม่ควรนะเนี่ยก็ต้องเตือนใจอยู่บ่อยๆเพราะว่าตนเตือนตนด้วยตนเอง เตือนเรื่อยๆถ้าจะปล่อยตามใจชอบเราตัณหาพาไปทั้งหมด ตัณหาคือความอยากมันพาใจไปเรื่อยๆมันยังหาสิ้นสุดไม่ได้ เหมือนเรามาเกิดมาตายในทุกวันทุกวันเนี่ยคือมามาตามความอยากของตัวเอง อยากทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ เนี่ยมันสิ้นสุดไม่เป็นความอยากทางโลก ไม่เหมือนสิ้นสุดไม่เหมือนความอยากทางธรรมะ ถ้าความอยากทางธรรมะเนี่ยมีความสิ้นสุดได้ นั่นแหละความอยากสองความอยากต้องแบ่งกันให้เป็น คือใช่ความอยากให้เป็น อาศัยความอยากทางโลกมันก็อย่างนี้ เรามาเกิดตายเกิดตายกับโลกนี้หลายกับหลายกันกับเพราะความอยากตรงนี้ ถ้ามีความอยากนี่ต่อไปมันจะเกิดตายเกิดตายไปพบหน้าชาติหน้าอีกหาทางสิ้นสุดไม่ได้ นี่คือว่าใจใจเป็นไปทุกความอยากทางโลก แต่อยากทางธรรมะนะมันมีสิ้นสุดได้ เพราะความอยากมันเป็นฐานหนึ่งของการปฏิบัติ มันเป็นแนวทางที่จะส่งเสริมเป็นอุบายเสริมให้ใจได้ ส่งใจให้ถึงที่สิ้นสุดแห่งทุกข์ได้ นี่คำว่าตัณหายะตรติโอคัง ตัณหาคือความอยากนั่นแหละจะส่งบุคคลให้ข้ามมหันนก นั่นเรียกว่าข้ามอุแอ่งแก่งกันดารนั่นเอง มีความอยาก พยายามมาฝึกใจสอนใจอบรมใจเองไปในความอยากทางที่ดีในทางธรรมะ ทางที่ไม่ดีพยายามตัดไว้ อย่าให้มันไปทางที่ทางโลกเกินไป นี่ก็ว่าทวนกระแสใจให้อยู่ เพราะกระแสใจเรามันมันไปกระแสโลกคือเราไม่ทวนสักทีหนึ่งปล่อยตามความอยากของตัวเองอยู่เรื่อยๆอยากอะไรทำมันนั้นอยากอะไรทำนะเอาไปมาก็เลยเป็นเรื่องที่ยาว ในการภาวนาปฏิบัติก็ทำอะไรไม่ได้เลยนี่ก็ว่า ใจทั้งหมดเป็นลักษณะว่ากิเลสตัณหาครอบครองทั้งหมดแล้ว ใจตัวเองไม่มีอิสระอะไร มันไปตามภาษาความอยากทั้งหมดตามกิเลสทั้งอยากทั้งหมดเลย นี่มาฝึกปฏิบัติมาฝึกใจใช่ไหม การฝึกใจก็ฝึกความฉลาด ฝึกความรอบรู้ภายในใจ ว่าอะไรควรอยากหรือไม่ควรอยาก อะไรควรปฏิบัติตามหรือไม่ควรปฏิบัติตามต้องต้องรู้จักวิธีการปฏิบัติส่วนนั้น ต้องเลือกให้เป็น คำว่าธรรมวิจยะ เลือกธรรมะมาปฏิบัติให้ถูก ให้เข้าใจในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริงนั่นแหละการปฏิบัติมันจะคืบหน้าก้าวหน้าไปด้วยดี เพราะว่าคำสอนพระพุทธเจ้ามันกว้างขวางพิสดาร แต่ถ้าหากเราจะมาศึกษาให้เข้าใจแล้วคำสอนพระพุทธเจ้ามีอยู่สามหมวดหมู่ด้วยกัน สามขั้นตอนด้วยกัน ขั้นตอนหนึ่งเป็นคำสอนที่สอนบุคคลที่ อยู่กับโลกนี้ จะอยู่อย่างไรให้มีความสุข อยู่อย่างไรที่มีความสบาย นี่ก็ต้องสอนวิธีการ การอยู่ นี่หลักการหนึ่งหลักการที่สองคือสอนให้บุคคลเมื่อว่า เมื่อเราตายจากชาติมนุษย์นี้ไปแล้วนะไปเกิดภพหน้าชาติหน้าอย่างไร จะมีความสุขอีก นี่คือหลักฐาน หรือแนวทางที่ปฏิบัติกับตัวเองเพื่อจะไปสู่ภพหน้า ให้มีความสุขได้ นี่ขั้นตอนหนึ่ง อีกขั้นตอนที่สาม เป็นขั้นตอนที่สอนบุคคลให้หนีจากโลกวัฏสงสารอันนี้ นี่ขั้นตอนโดยสำคัญคือตัวสุดท้ายคือสอนให้คนหนีจากโลก ไม่ผูกพันกับโลกอันนี้เขาว่าเข้าสู่มรรคผลนิพพานนั่นเอง แต่ส่วนมากเขาก็จะไปนั่นแหละอยากไป แต่ทางอยากไปจริงๆอุบายจริงๆทำไม่เป็นทำไม่ถูก แนวทางที่จะไปสู่มรรคผลนิพพานจริงๆนั้นไม่ใช่ว่าจะไปง่ายๆมันจะมีช่องทางโดยเฉพาะของมัน ถ้าช่องทางเนี่ยถ้าเข้าไม่ถูกช่องเข้าไม่ได้อีกมันหลายช่องทางเหลือเกิน มันวนเวียนกันอยู่ นั่นช่องทางออกจากโลกมันทางหลวมตัวพอดี เดินในคนเดียวเดินคู่ไม่ได้ จะกอดคอกันไปไม่ได้ เดินเคียงคู่ไม่ได้ ต้องเดินช่องทางคนเดียว ทางใครทางมัน หลวมตัวพอดีพอดี ในทางทางออก แต่เราไม่มีทางออก เพราะเราไม่เห็นช่องทางออกนั่นเอง แต่ทางที่ไปทางกระแสโลกมันทางลาดยางทางไฮเวย์ใหญ่ ราบรื่นดี มันสนุกวิ่งสนุกไป มันได้ไปตามนั้น แต่ทางออกจากโลกมันทางแคบๆช่องเล็กๆออกส่วนตัว นี่เราต้องหาช่องทางให้เป็นตัวนี้ การพูดจะออกจากวัฏสงสารนี่ มันมีช่องหนึ่งที่เปิดทางได้นั่นคือ ให้เห็นทุกข์โทษภัยในวัฏสงสาร ในการเกิดแก่เจ็บตายในโลกนี้มีทุกข์อะไรบ้าง ถ้าเห็นโทษทุกข์โทษทุกข์ทุกข์ต่างๆในโลกนี้แล้วนะทางออกไปยาก มันจะเปิดให้เลย เห็นช่องทางพอดี ไม่มีคำว่ากลัวไม่มีคำว่า มีอะไรขัดขวางจิตใจตัวเองได้ เหมือนกับว่า ถ้าเดินธรรมดาเราเนี่ย จะเลือกทางเดินแต่ทางเตียนเตียนทางโล่งๆในเดินธรรมดา เพราะเราเดินระวังระวังด้วย กลัวจะเหยียบน้ำบ้างเหยียบความหลายอย่าง มีคนมาไม่มีศัตรูตามหลัง ถ้าเห็นว่าศัตรูตามหลังเราอยู่เนี่ยเราจะไปตัวเองได้ไม่ต้องกลัวน้ำกลัวอะไรทั้งนั้น ไปมันเอง เหมือนกับบอกคนนอนอยู่ในในในป่าในดงในเขา เรานอนหลับอยู่เสือคาบไปกินนะ ตั้งหลักไม่ทัน ตายไปก่อนจะโวยวายอะไรก็ไม่ไม่ได้ ไม่มีใครช่วยเราได้ละ นี่ว่าเสือมันมากัดเรากินในช่วงเรานอนหลับ มันจะช่วยได้ได้ล่ะเสือคาบคออยู่นี่มันก็ตายกับตาย ทีนี้เมื่อเรานอนตื่นก่อนเสือที่จะมา เรานอนตื่นขึ้นมาเห็นเสือดังเข้ามาหาเราเนี่ยจะกินเราอีกเนี่ย ทีนี้แหละที่เนี่ยปัญหาไม่มีอะไรทั้งมันหาทางออกได้ ทำอย่างไรจะไม่เสือกัดมันจะออกตัวมันเอง ป่าก็ป่าขนาดน้ำก็น้ำขนาดมันจะไปเอง มันต้องไป เดินโยแยะธรรมดาธรรมดาละมันจะไปพ้นปากเสือก็แล้วกัน มันคือตัวสำคัญเห็นตัวเสือตัวจริง ซะก่อน มันจะไปเองได้แต่มันกลัวขึ้นมา ในการภาวนาปฏิบัติเช่นเดียวกันถ้าเรากลัวในการเกิดแก่เจ็บตายแล้วเมื่อใดนั่นแหละทางออกจากโลกนี้ไม่มีปัญหามันง่าย ไปตัวเองได้ นี่ก็ว่าอบรมใจตัวเองให้ดีสอนใจตัวเองให้ดี อย่าให้มันหลงโลกหลงสงสารเกินไป นี่ปัญญาอบรมใจ คือใจเราเนี่ยมันสอนได้หลายหลายทาง ที่ทางกิเลสตัณหาสอนใจเนี่ยไม่สอนได้ ทุกวันเนี่ยเราถูกกิเลสตัณหาสอนใจทั้งวันทั้งคืน ตื่นเช้ามาสอนละกิเลสสอนใจสอนละ สอนอย่างนั้นนะอย่างนี้นะสอนอยู่เรื่อยๆจนใจเราเคลิ้มตามเคลิ้มตามหลงตามกิเลสมาตั้งแต่วันนั้นจนถึงปัจจุบันนี้ เรายังไม่รู้ตัวว่ากิเลสสอนใจอย่างไร แต่เมื่อกิเลสสอนใจทำไมใจหลงได้ ลืมตัวได้ แต่ทำไมปัญญาสอนใจตัวเองทำไมสอนไม่ได้ นี่ตัวนี้ตัวสำคัญมัน เราว่าฝึกสอนใจเสียใหม่เรียกว่า ปัญญาอบรมใจนั่นเอง ต้องเลือกว่ากิเลสสอนใจไปอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เราก็รู้แนวทางเอาไว้ เมื่อปัญญาสอนใจสอนอย่างนี้อย่างนี้นี้ต้องสอนสอนแข่งกัน ว่าทั้งทั้งปัญญาและกิเลสตัณหาเนี่ยมันสอนใจต่างกันอย่างไร มันต้องสอนแข่งกัน ถ้าหากว่าลีลาในการสอนกิเลสมันเก่งมันดีมันก็เอาใจไปได้ แต่ถ้าสติปัญญาสอนใจเก่งมันก็ดึงใจขึ้นมาได้เช่นเดียวกัน อย่างเราจะไม่มีปัญญาสอนใจ ใจจะไม่รู้เรื่องอะไรมันยังเป็นโมหะอวิชชาหมักหมมใจตัวเองอยู่ พยายามสอนใจอยู่บ่อยๆจนใจยอมรับความเป็นจริง จากปัญญาตัวนี้ใจจะกลับ หาธรรมะได้การฝึกสอนใจไม่ใช่แต่เรื่องเรื่องใหญ่ไม่ไม่ยุ่งยากอะไรนี่ ถ้าเราตั้งใจสอนใจตัวเองอยู่ ต้องฝึกปัญญาให้ดี ถ้าปัญญาไม่ดีจะสอนใจตัวเองไม่ได้ผลอะไรเลย อุบายในการสอนใจสอนอย่างไรใจจะกลับมาหาปัญญาได้ ก็ดูที่ว่ากิเลสสอนใจมันสอนอย่างไรใจจึงไปหากิเลสได้ ต้องมาวัดกัน นี่เรียกว่าสื่อในการสอนมันตัวสำคัญ เราต้องฝึกธรรมะให้ดีปัญญาให้ดี เพราะการสอนใจไม่ใช่ว่าจะไปนั่งสอนอย่างเดียวเวลาเข้าที่ จะเป็นทั้งท่าทำท่าทำทางขัดสมาธิหลับหูหลับตาสอนใจมันไม่ทันกินนะ มันสอนเป็นการเป็นเวลา มันไม่พอ โดยแต่ว่ากิเลสสอนใจมันสอนเป็นเวลาไหมไม่ มันสอนทุกเวลานาที แต่ทำไมเราภาวนาปฏิบัติสอนใจตัวเองยังสอนเป็นเวลา นี่คือไม่สมดุลกัน มันแก้กันไม่ได้ เหมือนเชื้อโรคต่างๆร่างกายของเราเนี่ยมันเต็มตัวกันอยู่แทนที่จะกินยาให้ต่อเนื่อง ไม่กิน กินเม็ดสองเม็ดเอาหายไปละสองวันสามวันมากินเม็ดหนึ่งสองเดือนสามเดือนกินเม็ดหนึ่ง โรคจะหายไหมไม่หาย ไม่ต่อเนื่องกัน มันต้องกินยาให้ต่อเนื่องกันที่โรคจะหายวันหายคืนได้ นี่คือกิเลสตัณหาสอนใจเราเขาสอนต่อเนื่องสอนทุกวัน ที่เราจะฝึกปัญญาเราอย่างไรจะมาสอนใจตัวเองมีการพิจารณาในพิจารณาธรรมะฝึกต่อเนื่องได้เราก็ต้องสอน นี่ปัญญาสอนใจสอนอยู่บ่อยๆสอนจนไม่ให้มีกิเลสมีช่องทางให้สอนใจได้ นี่คือว่าสอนแข่งกัน แต่ละวันแต่ละวันเราพยายามปัญญาสอนอบรมใจอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆสอนเห็นทุกข์เห็นโทษเห็นภัยในวัฏสงสารอันนี้ว่าเป็นทุกข์อย่างนี้เป็นโทษอย่างนี้เป็นภัยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้สอนอยู่บ่อยๆนี่ความจริงด้วยเนี่ย นั้นอีกแค่วันหนึ่งข้างหน้าใจมันจะรู้ทราบซึ้งจากปัญญาตัวนี้ มันจะหยุดในทางโลกได้ นี่มาสอนแข่งกัน ใครจะสอนถูกต้องกว่ากัน ปัญญาสอนธรรมะให้แก่ใจกับกิเลสสอนใจโดยตรงมันเอา ทางไหนจะถูก มีเหตุผลดีกว่า นี่เราฝึกความคิดมาแข่งกัน ความคิดของกิเลสมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แต่ความคิดทางปัญญาอย่างนี้อย่างนี้คือว่าเอาความคิดมาแข่งกัน เขาเรียกว่าเอาความคิดลบล้างความคิดกันเอง เอาความคิดทางปัญญาเนี่ยไปลบล้างความคิดของสังขารกิเลส ตัณหาเหล่านี้ ให้ใจเป็นตัวตัดสินเองว่าอะไรผิดอะไรถูกกันนี่ มันเลือกได้ นี่เรายังไม่รู้เรื่องอะไรเลยในการปฏิบัติ ตัวนี้เราไม่ได้ปฏิบัติอะไรหรอก แต่ไปนั่งคำบริกรรมภาวนาน่ะทำไม่ว่า แต่การนึกคำบริกรรมไม่ได้สนใจนี่ หลบตัวเองอยู่เฉยๆธรรมดานั่นเองไม่ได้สนใจอะไร ก็เหมือนลูกเราอยู่นอนหลับอยู่เนี่ยนอนหลับอยู่พ่อแม่ไปนั่งดูลูกนอนหลับเฉยๆจะเป็นสอนเมื่อไหร่ คนนอนหลับอยู่แล้วนี่ นี่การสอนใจกับมันเราสอนลูกสอนหลานที่ตื่นตัวอยู่ ให้สอนเขาว่าอันนี้เป็นอย่างนี้นะอันนั้นเป็นอย่างนี้นะอันนี้เป็นโทษโทษภัยนะก็สอนเขาให้เขาเห็นของจริงตามเป็นจริง ลูกจะตื่นตนตื่นตัวเขาจะรู้สึกว่าผิดถูกคืออะไร นี่ปัญญาปัญญาสอนใจเหมือนกันเราต้องสอนใจเมื่อเราตื่นตัวอยู่ ในปัจจุบันนี้ สอนบ่อยๆพิจารณาบ่อยๆนั่นแหละ ปัญญาสอนใจเป็นเรื่องสำคัญมาก หลวงพ่อจะให้หนังสือเล่มนี้ออกมาที่ว่าปัญญาสอนอบรมใจ สอนใจนั่นเองอ่านบ่อยๆพิจารณาบ่อยๆ อีกสักวันใดวันหนึ่งข้างหน้านั่นแหละใจเราจะมีความซาบซึ้งในธรรมะตัวนี้ดีขึ้นเด่นขึ้นเข้าใจขึ้น มันจะวางอะไรได้มันจะละอะไรได้ เพราะมันเห็นทุกข์โทษภัยในสิ่งนั้น